โอเคค่ะ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับพี่ตาลทีวีกันอีกแล้วนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ตาลก็จะมาสอนทำปก Channel หรือปก YouTube นั่นเองนะคะ ก็จะมีสามแอปนี้เลยนะคะ หรือจะหรือสองแอปนี้จะใช้แอปไหนก็ได้นะสองแอปนี้ โอเค อย่างแรกเราก็ต้องเข้าไปที่ Ps Touch กันเลยนะคะ ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค จากที่ได้มาเราก็กดรูปตัวบวกนี่นะคะ แล้วก็กดที่ว่า back เก่านะแล้วก็กดไปพิมพ์ว่าสองห้าหกศูนย์นะคะ แล้วอันข้างหน้าก็สี่สองสามนะคะ แล้วก็กดโอเคไป ก็ ไม่มีอะไร ก็กดไปข้างบนสุด เดี๋ยวท่านผู้ชม ท่านผู้ชมข้างล่างสุด ท่านผู้ชมเห็นเปล่า ไอ้รูปตัวบวกที่มันมีแผ่นซ้อนทับกันอะเออนั่นแหละ กดไปแล้วก็กดรูปตัวบวกแล้วก็ Photo Layer Photo Library นะคะ ก็ Gallery ของตันจะเป็นเวอร์ชันเก่านะคะ ไม่ได้เวอร์ชันใหม่นะคะ โอ้ย ก็คลิกเข้าไป แล้วก็ท่านผู้ชมจะไปโหลดเอ่อ background หรืออะไรก็ช่าง ก็ประมาณนี้นะเนาะ ตาลก็จะเอาเป็นตัวนี้ดีกว่านะคะ แล้วก็ขยายไปแล้วตามท่านผู้ชมเลย ก็จะได้มาประมาณนี้นะ ก็กดติ๊กไป ไม่สวยใช่มัน อันนี้แค่จะมาทำให้ดูเฉยๆ ก็กดไปที่รูปบวกเหมือนเดิม แล้วกดกดเหมือนเดิมนะคะ ก็อือฮึก็ไปเอาสกินของเรานะคะ มาก็ ทำสกินของเราให้ตรง ตาลก็จะมาประมาณนี้แล้วกัน แค่เอามาคร่าวๆ แต่ตาลไม่ได้มาใส่นะ แล้วจะเอาอีกตัวก็ได้นะคะ เอาอีกตัวหนึ่งก็ได้ ก็สองตัวเลย ก็ขอบคุณสกินซีดีจาก The My Thailand นะคะ ก็ต้องขอบคุณด้วย โอเค เสร็จแล้วเราก็กดดันไปเลยนะคะ ดันแล้วก็กดเซฟนะคะ เดี๋ยวเราก็รอแป๊บนึงนะคะ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้แล้วก็กด Save to Gallery แล้วก็ติ๊กไป แล้วก็ข้างล่างนี้เราก็เอาเป็น พี เอ็น จี นะ โอเค แล้วกดโอเคไป แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง รอ นี่ค่ะ แล้วผู้ชมก็ออกเลย ต่อไปก็จะเป็นสองแอปนี้จะเป็นแอปไหนก็ได้นะคะท่านผู้ชม แล้วแต่ท่านผู้ชมเลย แต่ก็จะเป็นแอป PicsArt ละกันนะคะ อือฮึ เราก็จะต้องรอ โอเค รอแป๊บนึง ก็กดไปแก้ไขนะคะ ส่วนแอป เออ แล้ว แล้ว แล้วมาม่ามาจากไหนวะ เฮ้ย ช่างฮะ แล้วก็ส่วนแอป Ps Touch เดี๋ยวตาลจะทิ้งเวอร์ชันเหมือนของตาลไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะคะ โอเค แล้วก็เลื่อนไปกดที่ข้อความนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ท่านผู้ชมก็ตาลจะเอาตัวอักษรไหนดีเนาะ ไอ้ตัวนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราก็กดที่ข้อความแล้วก็เขียน เขียนชื่อช่องของเรานะคะ พี่ พี่ตาลทีวี ก็จะทำไปแบบคร่าวๆก่อนนะคะ อาจจะเละนิดนึง ก็ไม่เป็นไรนะ โอเคค่ะ ก็จะได้มาประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมก็ติ๊กไป เสร็จแล้วก็กดข้างบนเลย บนสุด โอเค กดเข้าไปเลย รอแป๊บหนึ่งนะคะท่านผู้ชม กี่นาทีแล้วเนี่ย ห้านาทีละ ก็ง่ายๆนิดเดียวเองนะคะ แล้วก็กด Gallery นะคะ ก็บันทึกเสร็จแล้วท่านผู้ชมก็ออก ก็ Paste Shot แล้วก็เราก็กดไปเหมือนเดิมค่ะ Background แต่จะเปลี่ยนตัวเลขเป็น สองศูนย์สี่แปด แล้วไอ้ข้างล่างก็ หนึ่งหนึ่งห้าสอง นะคะ ก็กดโอเคไป เสร็จแล้วเราก็กดเหมือนเดิม เหมือนเดิม กด Gallery รูปถ่ายแล้วก็เนี่ย อือฮึ เห็นหน้าแล้ว ช่างอะนะคะท่านผู้ชมก็จะเอาเป็นรูปอะไรก็ได้ใส่ไปก่อนแล้วก็ตามหลังด้วยรูปของเราที่ทำไว้เมื่อกี้นะคะท่านผู้ชม ก็นี่ค่ะ ปึ๊บ มันจะได้มาเป็นแบบนี้เราก็กดติ๊กไป นี่ค่ะท่านผู้ชมก็เป็นอันที่เสร็จสิ้นแล้วก็กดดัน กดเซฟนะคะ เดี๋ยวตัดต่อเลยดีกว่า คลิปมันจะได้ไม่ โอเคค่ะท่านผู้ชมจากที่เราเอ่อทำเมื่อกี้เสร็จแล้วเราก็กดเหมือนเดิมนะคะ กด Save to Gallery แล้วก็ติ๊กไปรูปเมื่อกี้ แล้วก็เป็นทำเป็นภาพ พี เอ็น จี แล้วกดโอเคนะคะ เออกะว่าจะทำให้เมย์สักหน่อย ลืมไปเลย เดี๋ยวจะทำให้ เดี๋ยวทำคลิปนี้จบแบบนะคะ เสียงเบาก็ต้องขออภัยกันด้วยนะคะ อืม โอเคค่ะ เสร็จแล้วก็ ท่านผู้ชมก็เข้าไปที่ อันนี้เลย YouTube นะคะ เข้าไปที่ YouTube เลยนะคะ ก็รอแป๊บ อือฮึโอเคค่ะ ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็กดไปที่ตรงนี้เลยค่ะ กดที่ช่องของเราเลยนะคะ แล้วก็กดการตั้งค่าแล้วกดข้างบนได้เลย แต่ตาจะไม่เปลี่ยนนะคะ ก็ประมาณนี้ แต่จะทำให้ดูอะแต่ไม่เปลี่ยนนะ ทำให้ดูแต่ไม่ได้เปลี่ยนนะท่านผู้ชม ไม่ใช่ละ ก็อันเมื่อกี้ของเราที่ทำไว้นะ ตาก็จะเป็นรูปนี้เอง ไม่เห็นนะ วัดเดนี่ค่ะท่านผู้ชม ถ้ามันเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมก็เลื่อนขยายได้เลยนะคะ เลื่อนแล้วก็ขยาย ก็ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะคุณผู้ชมก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ แต่อันนี้ตันไม่ได้ทำนะ คือประมาณไหนจะไม่ใส่อะนะคะ โอเค ก็ถ้าเสร็จแล้วเราก็กดเซฟไปข้างบนมุมขวาเลยนะคะคุณผู้ชม เห็นเปล่า นั่นแหละ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตาลทำคลิปต่อๆไปก็เออก็ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้ลงคลิปนะคะ คือตอนนี้งานเยอะมาก ทั้งที่เรื่องโรงเรียนแล้วก็เยอะแยะนะคะ อือฮึ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย